เรามารับชม โครงการปรับปรุงถนนลูกรังโดยการลงหินคลุก สายทางจากสถานีควบคุมไฟป่าไปบ้านสวนสน ช่วงที่ สอง บ้านหนองแสง หมู่ เจ็ด ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยใช้งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท โดยจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนำเข้าในข้อบัญญัติ สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนบ้านหนองแสงหมู่ เจ็ด ว่าถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ เนื่องจากสภาพถนนเป็นถนนลูกรัง ในช่วงฤดูฝนทำให้การสัญจรผ่านไปมายากลำบาก ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้าทางการเกษตรของชาวบ้าน เมื่อทราบปัญหาดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม โดยท่านดรคุณากรอักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงถนนโดยการลงหินคลุก เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน และผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในถนนเส้นนี้ ได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ปัญหาดังกล่าวก็ได้ถูกบรรเทาความเดือดร้อนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องบ้านหนองแสงหมู่เจ็ด และผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในถนนเส้นนี้นะคะ ที่จะได้ใช้ถนนที่เดินทางปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ